สวัสดีจ้า ยายมนเด้อจ้า มื้อนี้บ่เฮ็ดงานสวนจ้า มื้อนี้สิมากินขนมจีนใส่น้ำยาปลานะคะ เนี่ย เปลี่ยนบรรยากาศพี่น้อง มันฮ้อน มันบ่ไหว เฮ็ดแต่สวนหลายก็ได้เนาะ เฮ็ดแต่สวนก็บ่ไหว ก็เลยสิเปลี่ยนบรรยากาศจักหน่อย มันฮ้อนอีหลีเด้พี่น้อง สิมากินขนมเส้นเนี่ย อาหารโปรดนะฮะ อาหารโปรดเนี่ย คนอีสานเนาะ มักกินขนมจีน ยายก็มัก มักคือกันเด้ สมัยเป็นเด็กน้อยเนาะ ยามมีการมีงานเพิ่นก็เฮ็ดขนมเส้นแม่นบ่ แล้วก็บีบขนมเส้น สมัยก่อนเราบ่ได้ซื้อเด้ เฮ็ดเอง เฮ็ดอะ บีบบ่ทันแล้ว เรากิน กินอิ่มก่อนพี่น้อง กินกับน้ำปลา พ่อกับแม่ก็บีบออกมา ลูกก็ไปกินกับน้ำปลา ส่วนสิได้เฮ็ดน้ำยาพี่น้องเอ้ย บ่อยากพาก อิ่มก่อนเนาะ นั่นแหละ สมัยก่อน สมัยนี้บ่ได้เฮ็ดยากเนาะ สั่งเอาโลด ไปเอาโลดตลาดจักโลจักโลแม่นบ่ มาจวดพี่น้อง บ่ต้องเว้าหลายยายห่างเนาะ กินมาโลด เข้าท่าอยู่พี่น้อง แซ่บอยู่ มันเป็นอาหารโปรดเนาะ มันก็แซ่บคือเก่า กินกับน้ำปลาก็แซ่บ ขนมเส้น ฮ้อนคักพี่น้องมื้อนี้ จักสิเฮ็ดหยัง แต่ละมื้อแต่ละวันเนาะ ต้องหาแนวเฮ็ดน่ะ มันเหงา มันเศร้า มันฮ้อน อยู่คนละมุมละแก มันฮ้อนคัก หมาก็อยู่มุมหนึ่ง คนก็อยู่มุมหนึ่ง กินพอดีพองามเด้อพี่น้อง กินหลายก็อ้วน กินไปฮ้อนไป เหงื่อแตกพี่น้องเอ้ย เวลาฮ้อนมันก็ฮ้อนค่ะเมืองนอก เวลาหนาวมันก็หนาว บ่พอดีพองาม อยู่เมืองนอกพี่น้อง มันเหงา ต้องหาแนวเฮ็ดเนาะ เวลาว่างมันเยอะ บ้านไผบ้านหยัง แซ่บพี่น้อง คำใหญ่ๆ เนาะ พี่น้องอยากนำเนาะ แซ่บ ขนมจีนอ่ะ กินยามใดก็แซ่บ อาหารจำพวกเส้นอ่ะ มันเป็นของแซ่บพี่น้อง ขอให้เป็นเส้นเนาะ มันชื่อว่าเส้นนะ เส้นร่อน เส้นก๋วยเตี๋ยว แซ่บเบิด ผักในสวนปลูกเองพี่น้อง บ่มีสารพิษ เขาปลูกเองเนาะ กินผักเยอะๆ ก็ผิวดี บ่เฒ่าเร็ว ยายมนก็อายุหลายเด้อพี่น้องเอ้ย ปีนี้ 55 แล้ว บ่แม่น 20 30 ละ เฒ่าแล้ว แม่บ้านเฮาก็เฒ่าแล้วเนาะ เข้าวัดแล้วเนาะ เดี๋ยวนี้บ่ได้ไปดอกพี่น้องเอ้ย วัดอยู่ไกล บ่ได้เห็นง่ายๆ ดอก ผ้าเหลืองอยู่นะ ยายมนน่ะ มีเวลาจ้ะ ดูแลครอบครัว โอ้ เผ็ดพี่น้อง นึกว่าสิบ่เผ็ด แต่ที่จริงอะ ปีนี้ยายก็กินเผ็ดบ่ได้เด้ เฒ่าแล้วเนาะ สมัยก่อนกินเผ็ดอะ มาอยู่เมืองนอกมาเนาะ กินบักพริกเป็นกำๆ บ่เผ็ดเด้อพี่น้อง แล้วนี่เฮาก็ต้องลดลงเนาะ ตามอายุเฮา ลดละเลิกกันละ อีหยังก็ได้เนาะ ลด ลด กินเพื่อสุขภาพแน่ แซ่บ กินยามใดก็แซ่บพี่น้องเอ้ย ขนมจีนเนาะ ขนมเส้นเนี่ยมันก็มี อะไรล่ะ แป้ง มันเป็นแป้งอะ นะครับ ผักเยอะๆ เอา เราก็ต้องใส่เส้นเยอะ ใส่ผักเยอะๆ มันค่อยไม่อ้วน กินพอกินได้เนาะ พอประมาณ ลูกชิ้นปลาพี่น้อง เหงื่อแตกแล้ว มันฮ้อนอยู่จ้ะ แค่นี้แหละจ้ะ ไว้พ้อกันใหม่เนาะจ้ะเนาะ คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายมนบ้างนะจ๊ะ ยายมนยังเป็นเด็กใหม่ของยูทูบอยู่ ยูทูบเบอร์อยู่เนาะ เด็กใหม่ฝึกใหม่ ฝึกไปเรื่อยๆ เนาะ เดี๋ยวมันก็คล่องเองแหละ เพื่อเป้าหมายเฮาวันข้างหน้าเนาะ ถ้าเฮาได้ไปอยู่เมืองไทย เฮาค่อยหาโปรแกรมใหม่เฮ็ดเนาะ บ่อึดแต่แนวเฮ็ดก็อยู่บ้านเฮาเนาะ อยู่นี่จักสิเฮ็ดหยัง ยายมนบ่ได้ออกไปไส ยายมนอยู่แต่บ้านดูแลครอบครัวจ้ะ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะจ๊ะ สวัสดีจ้ะ ยายมนนะจ๊ะ บ๊ายบาย